สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ จะมาในรูปแบบของคำถามที่ว่า yes or no นะคะ ก็คือใช่หรือไม่ ซึ่งคำถามในวันนี้ก็คืองวดหน้าเราจะ มีแนวโน้มที่จะถูกหวยหรือไม่นะคะ งวดหน้านะคะ งวดหน้า ถ้าใครมาดูตอนไหนก็ ให้นับตอนนั้นนะคะ เป็นปัจจุบันของคุณนะคะ ด้านหน้านี้นะคะจะมีกองอยู่3กองให้เลือก ก็จะเป็นสีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีแดงนะคะ กองที่1 กองที่2 แล้วก็กองที่3นะคะ แต่ละใบ ด้านหลังจะมีตัวเลขปริศนาซ่อนอยู่ เราจะมาบอก ตอนที่เปิดไพ่แล้วนะคะ เอาละค่ะ ก็เลือกกันได้เลยตามใจชอบนะคะ ตาม ความรู้สึกนะคะ โอเคค่ะ สำหรับ คนที่เลือกสีเขียวนะคะ งวดนี้คุณจะ ถูกหวยหรือไม่ มีแนวโน้มหรือไม่นะคะ รบกวนคุณไพ่นะคะ ช่วยบอกที โอเคค่ะ เราจะใช้ไพ่1ใบนะคะ ในการ ทำนายว่า yes or no เดี๋ยวเรามาดูกัน กลุ่มที่1ค่ะ สีเขียว งวดนี้คุณจะถูกหวยหรือไม่ เรามองว่านะคะ คำตอบคือ มีแนวโน้มดีกว่า มีแนวโน้มไปในทาง no นะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของ ความขัดแย้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีเวลาที่คุณ อยากจะซื้อหรือว่ามีตัวเลขในใจแล้วเนี่ย อย่าคิดมากค่ะ ก็ซื้อ เลย แบบไม่ต้องคิดวนไปวนมาเปลี่ยน เดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็นะคะ โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ก็จะขอเปิดไพ่แนะนำแนวทางนะคะ 2ใบ ได้ไพ่โฮปนะคะ โฮป ความหวัง appreciation นะคะ ก็ มองว่านะคะ การเสี่ยงโชคของคุณ การเสี่ยงโชคของคุณน่าจะ ตอนนี้นะคะ ก็มีแนวโน้มที่อาจจะยากนิดนึง ก็ต้องใช้ความหวังนะคะ แล้วก็อย่า คิดวนไปวนมาให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ แล้วก็ อย่าซื้อเยอะเกินไปค่ะ ให้ appreciation เนี่ยมันเกี่ยวกับความพอใจ ก็คือเราอาจจะ ไม่หวังเสียจนเกินไปในการที่เราจะซื้อเยอะเพื่อที่จะ เผื่อว่าแค่เผื่อว่ามันจะถูกนะคะ ก็ให้พอดีพอดี 1ใบ แล้วก็รู้สึกโอเคพอแล้วอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะเป็น สิ่งที่ดีกว่านะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนกองที่1 แล้วเรามาดูว่าเลขที่ซ่อนอยู่หลัง กระดาษใบนี้คือเลขอะไร เปิดเลยค่ะ เลข1นะคะ ก็ ลอง เอาไป คิดดูเล่นๆได้นะคะ อันนี้จะเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังงวดหน้าถูกหวยกันนะคะ บ๊ายบาย ต่อไปนะคะ กองที่2สีฟ้านะคะ มาดูว่า คนที่เลือกกองนี้มีแนวโน้มที่จะถูกหวยในงวด ที่จะถึงนี้หรือไม่ Yes or no นะคะ ขอไพ่1ใบที่จะมาตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ โอเค ได้ไพ่6ถ้วยเนี่ย เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เรามองว่ามันเป็นไพ่ที่แสดงถึง ความรู้สึกพึงพอใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย มองว่ามีแนวโน้มที่จะถูกนะคะ แล้วก็ บางทีนะคะ คุณอาจจะ โชคของคุณอาจจะมาจาก คนที่คุณเคยรู้จัก คนเพื่อนสมัยเก่า หรือ คนที่เคยพบเจอกันนะคะ อาจจะเป็นแบบว่าสมมติแถวบ้านคุณเนี่ยมีคนขายลอตเตอรี่ เป็นประจำ คนที่คุณแบบจำหน้าได้หรือเห็นหน้าเป็นประจำอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะกลับไปซื้อกับคนคนนั้นได้ หรือว่ามี คนรู้จัก กันได้ไปไหนกับเพื่อนเก่าหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะนำพาโชคมาให้คุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นลองดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ไพ่แนะนำเพิ่มเติมอีก2ใบจะแนะนำว่าอย่างไรนะคะ ในการเสี่ยงดวงครั้งนี้ God sustains me นะคะ ขออีก1ใบนะคะ Master of my life ไพ่แนะนำขึ้นมานะคะ 2ใบนี้เรามองว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เอ๊ะ ไพ่ตก คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังสนับสนุนคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมีแนวโน้มว่าไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรนะคะ เรามองว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้แล้วก็สำเร็จเพียงแค่คุณมั่นใจนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับกองนี้นะคะ มาดูตัวเลขที่ซ่อนอยู่หลังกระดาษแบบนี้กันค่ะ เลข7นะคะ ก็ถือเป็นเลขที่ดีนะคะ เป็นเลขที่ดี ก็ยังไงก็อันนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ อยากให้มองว่าเป็นการฟังแบบรับพลังบวกไปแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สำหรับคนกองที่3นะคะ สีแดง มาดูกันว่าคุณมีแนวโน้มที่จะถูกหวยงวดนี้หรือไม่ ขอไพ่1ใบนะคะ เพื่อตอบว่า yes or no นะคะ ใช่หรือไม่นะคะ 7ถ้วยนะคะ 7ถ้วย อยากบอกว่าไพ่ใบนี้นะคะ มันเป็นกลางอยู่นะ คือเราไม่แน่ใจเลยว่าเราจะบอกว่า yes or no ดีนะคะ มันเป็นสิ่งที่ คือไพ่อะ สัญลักษณ์ของไพ่อะ มันบ่งบอกว่าสิ่งพวกนี้เรากำลังคิดอยู่ในจินตนาการเสียมากกว่านะคะ แบบว่าเป็นความฝัน เป็นนักฝัน เหมือนกับว่าคิดมากกว่าทำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คีย์หลักของไพ่ใบนี้คือการลงมือทำ เรามองว่าคุณน่าจะ มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะถูกนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะ ได้ไหม เราก็ต้องเสี่ยงประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ให้แนะนำแนวทางว่าจะแนะนำ แนวทางการเสี่ยงโชคครั้งนี้ของคุณยังไงนะคะ ขอ2ใบค่ะ The Eyes of the Heart นะคะ Attaining Peace เรามองว่าไพ่ต้องการแนะนำว่าการเสี่ยงโชคครั้งนี้ค่ะ อาจจะหวังให้น้อยลงหน่อยนะคะ แบบ ให้เราอยู่กับความเป็นจริงดีกว่านะคะ คือเรามองว่ามันก็ไม่ผิดถ้าเราอยากจะเสี่ยงโชค แล้วก็ไม่ผิดด้วยนะคะ ถ้าเราอยากจะ ลองพักดูบ้าง อาจจะพักครั้งนี้เพื่อ เสี่ยงในครั้งต่อไป ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำหรับตัวเลขปริศนาที่ซ่อนอยู่ในกระดาษ ใบนี้นะคะ ก็คือ เลข 9 ค่ะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็สำหรับการทำนายนะคะ เป็นการทำนายแบบรวมๆนะคะ ก็ถือให้เป็นการรับฟังแบบรับพลังบวก แล้วก็ คำแนะนำไปปรับใช้กันดูได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย